ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Latte Coffee House ครับ
การตกแต่งของร้านนี้นะครับพี่เป็นออกสไตล์แบบยุโรปยุโรปแต่ว่าไม่ใช่ยุโรปธรรมดายุโรป
อืม
luxury
เจ้า
อ่านึกภาพออกไหมแบบหรูๆอ่ะ
ก็จะหรูหราหรูหราหน่อยอืมแต่ที่นี่นะครับเขาแบ่งเป็นสองโซนข้างในนะครับเป็นแอร์เย็นๆ
อ่า อ่า
ข้างนอกเป็นแบบ
ครับ
open air ครับผมแต่วันนี้เราขอนั่งกันแบบสไตล์ชิลๆ
อืม
ท่ามกลางธรรมชาติอ่ะครับ
โอ
นี่
้ย
อันนี้เป็นลาเต้ร้อนค่ะ อันนี้เป็นบูคาราโซ
อ๋อ อันนี้ signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม หวานแล้วนะแต่ว่าอยากได้ความหวานมากกว่านี้ได้ไหมครับ
อืม
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่ขอเติมเป็นน้องได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
อ่า
แต่หนูมีอะไรมาเติมความหวานให้พี่นะคะ
อันแน่
อ่า
อะไรครับ
อะไรครับ
นี่เลยค่ะ
Teapot
Teapot ใช่ค่ะ
มี teapot แบบหลอดบีบให้ด้วยบีบความหอมมันอร่อยเข้ากันทุกเมนูครับ
อ่า อ่า
ที่สำคัญมันหวานมากกว่าเดิมเพราะว่ามีน้องเขาเติมให้
โอ้ย
ถ้าคุณผู้ชมมาถึงเมืองจันทร์แล้วอยากได้ที่ชิลๆ แวะพักเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆ Latte Coffee House เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดครับ เพราะนอกจากการแต่งร้านที่ดูมีสไตล์แล้ว ไฮไลท์สุดพีคอยู่ที่บรรยากาศของแม่น้ำจันทบุรีนี่แหละครับ และเมนูอาหารรวมถึงของหวานของที่นี่ก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ส่วนความอร่อยไม่ต้องพูดถึง ผมนี่ยอมน้ำหนักขึ้นหนึ่งวันเลยล่ะครับ ใครอยากจะมาชมชิลบรรยากาศของ Latte Coffee House เขารอต้อนรับคุณทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้า ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว
สมาคมอนุรักษ์อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามร่วมประกอบพิธีวันคล้ายวันชนะศึกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครั้งที่ ยี่สิบแปด น้อมระลึกถึงพระมหาวีรกรรมในการกอบกู้เอกราชของชาติไทย จันทบุรีชวนเที่ยวงานส่งเสริมประเพณีลอยกระทงวัดจันทนารามร้อยปีน่านนาทีวิถีจันทร์ร่วมอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยแบบย้อนยุคติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะกับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนช่วงปลายปีแบบนี้นะคะในหลายๆพื้นที่รวมถึงจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆจัดขึ้นมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ต้องร่วมกันสืบสานโดยเฉพาะเดือนนี้ค่ะวันลอยกระทงนะคะก็ใกล้ที่จะเข้ามาถึงแล้วนะคะหลายคนก็เตรียมนะคะที่จะหาสถานที่ในการพาครอบครัวไปลอยกระทงซึ่งปีนี้จันทบุรีก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งงานที่จะมีขึ้นช่วงปลายปีนะคะนั่นก็คือต้นเดือนธันวาคมนั่นก็คืองานพลอยนะคะที่จะจัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอีกงานหนึ่งส่วนข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะไปเริ่มกันที่ทางด้านสมาคมอนุรักษ์อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามกันก่อนนะคะก็ร่วมมือกันกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวแล้วก็ชาวบ้านเสม็ดงามนะคะได้มีการร่วมกันประกอบพิธีวันคล้ายวันชนะศึกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งครั้งนี้นะคะนับเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะเพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระมหาวีรกรรมในการกอบกู้เอกราชของชาติไทย ที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีสมาคมอนุรักษ์อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวและชาวบ้านเสม็ดงามได้ประกอบพิธีวันคล้ายวันชนะศึกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครั้งที่ ยี่สิบแปด เป็นการน้อมระลึกถึงพระมหาวีรกรรมในการกอบกู้เอกราชของชาติไทยโดยมีนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการนำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนร่วมวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สำหรับการจัดงานดังกล่าวนะคะก็เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรมในวันคล้ายวันชนะศึกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยชาวไทยทุกคนต่างน้อมระลึกถึงมหาวีรกรรมและแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและทหารกล้าบรรพบุรุษของประเทศไทยจำนวน ห้าพัน คนที่ยาตราทัพจากเมืองจันทร์เข้าตีค่ายโพสามต้นของพม่าแล้วก็สามารถเอาชนะกองทัพของพม่าที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จซึ่งก็เป็นการกอบกู้เอกราชของชาติไทยสำเร็จเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ดังนั้นแล้วนะคะในโอกาสนี้กองเกียรติยศกองทัพทหารราบที่สองกองพลนาวิกโยธินจึงได้ร่วมกันยิงสลุดเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวันสำคัญ คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นมหาวีรกรรมนะคะที่ในส่วนของประชาชนคนไทยนะคะต้องน้อมระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะเพราะว่าทำให้ปัจจุบันนี้นะคะไทยยังคงเป็นไทยจวบจนปัจจุบันค่ะไปดูในเรื่องของความร่วมมือทางด้านวิชาการกันบ้างนะคะซึ่งทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู สองหน่วยงานหลักนะคะเพื่อเป็นการร่วมมือกันด้านการบริหารงานการวิชาการ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีได้จัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู สองเรื่องหลักด้านการบริการวิชาการโดย เอ็ม โอ ยู ชุดแรกค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พันเดชนนท์แสงโรจน์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกผู้รับมอบอำนาจจากอธิการบดีกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่คิชกูฏโดยนายพิพัฒน์อินทรเจริญประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่คิชกูฏซึ่ง เอ็ม โอ ยู นี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะร่วมมือกันในด้านของวิชาการและบริการวิชาการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคชุมชนเกิดการแลกเปลี่ยนและใช้ทรัพยากรร่วมกันพร้อมทั้งส่งเสริมการทำวิจัยร่วมกันพัฒนานวัตกรรมและองค์ความรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกัน ขณะที่ เอ็ม โอ ยู อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นการลงนามระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีกับสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกจังหวัดจันทบุรีโดยนายชลธีนุ่มหนูผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกเพื่อร่วมมือกันทางด้านวิชาการการสร้างเครือข่ายนะคะร่วมมือในการพัฒนาชุมชนไปพร้อมกันเดินหน้าตามผังแม่บทตามยุทธศาสตร์ของภาคตะวันออกและจังหวัดจันทบุรี ก็นับว่าเป็นทางด้านภาคการเกษตรนะคะที่เข้ามาร่วมมือกันกับทางด้านมหาวิทยาลัยราชมงคลนะคะที่จะร่วมกันผลักดันนะคะให้เกิดนวัตกรรมและความร่วมมือพัฒนาชุมชนต่อไปค่ะก็หวังนะคะว่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีสำหรับทางด้านภาคการเกษตรนะคะคุณผู้ชมคะวัดจันทนารามค่ะเขาจะมีการจัดงานใหญ่เร็วๆนี้นะคะนั่นก็คือเทศกาลลอยกระทงซึ่งจังหวัดจันทบุรีเองนะคะก็เชิญชวนเที่ยวงานส่งเสริมประเพณีลอยกระทงนะคะโดยปีนี้ค่ะใช้ชื่องานว่าลอยกระทงร้อยปีน่านนาทีวิถีจันทร์นะคะเพื่อที่จะร่วมการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบย้อนยุคค่ะ นายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยโดยเฉพาะงานประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดจันทบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองจันทบุรีเทศบาลเมืองจันทนิมิตรหน่วยงานราชการองค์กรภาคเอกชนชุมชนบ้านวัดโรงเรียนได้ร่วมกันจัดงานส่งเสริมประเพณีลอยกระทงวัดจันทนารามมาอย่างต่อเนื่องยาวนานและปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการครบรอบร้อยปีการจัดงานส่งเสริมประเพณีลอยกระทงวัดจันทนารามจังหวัดจันทบุรีจึงได้ร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะคะจัดงานนี้ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดลอยกระทงร้อยปีน่านนาทีวิถีจันทร์ปิดทองพระขอพรลอยประทีปสักการะพระแม่คงคาชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของนักเรียนนักศึกษาสภาวัฒนธรรมการแต่งกายย้อนยุคนิทรรศการย้อนอดีตประวัติศาสตร์เมืองจันทบูรณ์สายนาทีแห่งชีวิตเชื่อมโยงวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ชมขบวนแห่นางนพมาศขบวนแห่ประทีปโคมไฟการประกวดกระทงอิ่มอร่อยอาหารพื้นเมืองตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศแสงสีเสียงยามค่ำคืนงานนี้นะคะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ คุณผู้ชมคะสำหรับเทศกาลลอยกระทงปีนี้ของจันทบุรีต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าครบรอบร้อยปีนะคะในโอกาสที่จังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดงานลอยกระทงขึ้นมาก็จะเห็นถึงขบวนนะคะที่จะเชิญชวนรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนะคะร่วมออกมาลอยกระทงทำกิจกรรมร่วมกันสำหรับคนในครอบครัวนะคะและก็จะเห็นถึงไฮไลท์นะคะท่าเต้นนะคะแล้วก็เพลงของจังหวัดจันทบุรีนะคะที่จะมีคนนับพันคนเลยทีเดียวหลังจากนั้นในช่วงค่ำคืนค่ะก็จะมีการลอยกระทงนะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็จะเป็นประธานในการเปิดลอยกระทงด้วยค่ะก็เชิญชวนนะคะเข้าร่วมงานลอยกระทงที่วัดจันทนารามจะได้เห็นถึงบรรยากาศแบบย้อนยุคนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับไปติดตามอีกหนึ่งงานใหญ่นะคะที่จะมีขึ้นช่วงต้นเดือนธันวาคมในพื้นที่จันทบุรีพักกันครู่เดียวค่ะ
ตั้ม ชายผู้ซึ่งดื่มเหล้ามานานแล้วฮะ แต่ก็ยังดูปกติดีนะฮะ งั้นเราลองมาดูตับของตั้มกันดีกว่า ตับก็เหมือนแผนกที่คอยจัดการของเสียที่เข้ามาสะสมในร่างกาย นะฮะสภาพ ยิ่งดื่มมากมันก็จะยิ่ง พัง พังหมดแล้วฮะ ประสิทธิภาพของตับในการจัดการของเสียก็ค่อยๆเริ่มเสื่อม
ใช่
โชคดีที่เข้าพรรษาเนี่ยตั้มเขาวางแผนจะหยุดดื่ม
พิมพ์ลูกอ่ะ
อยู่ในบ้านอะ
สวัสดีครับที่นี่แผนกตับครับ
พักไปมันไม่มีประโยชน์ เราจะเมา
รู้ไหมคะ ตับเป็นอวัยวะที่สามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ แน่นอนค่ะ ประสิทธิภาพการทำงานของตับก็จะดีขึ้นด้วย ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม
เลิกดื่มเหล้าเถิดครับพี่น้องเปลืองเงินทอง
ก็บอกเลยฮะว่าตับฟื้นฟูได้
กายอ่อนเพลีย
ไหวไหมฮะพี่ตั้ม งดเหล้าเข้าพรรษา สามเดือนนี้ทำให้ได้นะ สู้สู้สู้
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะ อย่างที่ปุ๊กได้เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะว่าช่วงนี้ค่ะจังหวัดจันทบุรีก็จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมรายได้นะคะต่างๆเพื่อที่จะชักชวนให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินในพื้นที่ให้มากที่สุดค่ะล่าสุดค่ะก็หลายคนทราบแล้วนะคะว่าต้นเดือนธันวาคมก็จะมีงานใหญ่ถือว่าเป็นงานนานาชาติทีเดียวนะคะที่จะเกิดขึ้นซึ่งก็มีการแถลงข่าวไปแล้วนะคะสำหรับการจัดงานเทศกาลนานาชาติพลอยและเครื่องประดับจันทบุรี สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวก้าวไปสู่นครอัญมณีค่ะ ที่ห้องแกรนด์บอลรูมหนึ่งโรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางดวงกมลเจียมบุตรผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติหรือ จี ที ไอ นายภูเก็ตคุณประภากรที่ปรึกษาสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลนานาชาติพลอยและเครื่องประดับจันทบุรี สองพันสิบเก้า ภายใต้โครงการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีเป็นนครอัญมณีจัดขึ้นตามแนวคิดพลังแห่งอัญมณีและเครื่องประดับเพื่อพัฒนาและผลักดันนะคะให้จังหวัดจันทบุรีนั้นก้าวเข้าสู่การเป็นนครอัญมณีของโลกโดยจังหวัดจันทบุรีได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลนานาชาติพลอยและอัญมณีเครื่องประดับที่กำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี เค พี Jewelry Center ตลาดพลอยถนนศรีจันทร์ซอยกระจางและโอท็อปไลฟ์สไตล์เพื่อประชาสัมพันธ์ของดีเมืองจันทร์ศูนย์รวมการซื้อขายพลอยและอัญมณีของโลกชักชวนนักลงทุนนักธุรกิจและประชาชนนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีเพิ่มขึ้น ซึ่งภายในงานค่ะก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีมอบรางวัลการประกวดออกแบบเครื่องประดับและประกวดพลอยเจรไนพิธีมอบรางวัลโครงการวิจัยด้านอัญมณีและเครื่องประดับการประมูลพลอยเจรไนสัมมนาอุตสาหกรรมด้านอัญมณีและเครื่องประดับรวมถึงนิทรรศการ ห้า นิทรรศการได้แก่นิทรรศการ Jewelry Design Gallery Smart Jeweler Exhibition Innovative Jewelry New Heritage และ Innovative Lifestyle Jewelry สำหรับงานนี้นะคะผู้จัดงานเขาก็คาดการณ์กันไว้นะคะว่าจะมีเงินหมุนเวียนในช่วงของการจัดงานถึง ห้าสิบ ล้านบาททีเดียวนะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมนะคะรวมไปถึงเลือกซื้ออัญมณีนะคะที่บอกได้เลยว่างานนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้ทั้งพลอยและเครื่องประดับที่สวยสดงดงามของแท้นะคะแล้วก็ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะต้นทุนนะคะอาจจะมากกว่านิดหน่อยค่ะก็สามารถที่จะพูดคุยเจรจาธุรกิจกันได้นะคะงานนี้งานระดับนานาชาติทีเดียวนะคะและที่สำคัญค่ะก็ยังสามารถเชื่อมโยงนะคะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะซึ่งชาวจันทบุรีเองก็จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับผู้มาเยือนในจังหวัดค่ะส่วนช่วงนี้นะคะก็จะเหมาะนะคะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าฝนฟ้านั้นลดน้อยลงแล้วนะคะถึงแม้ว่าในบางวันนะคะช่วงเช้าอาจจะมีหมอกลงมาบ้างนะคะติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกไว้ด้วยอันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกละรอกจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาเสริมปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นนะคะเกิดฝนฟ้าคะนองในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงโดยมีอากาศเย็นและก็มีลมแรงสำหรับพายุระดับ สี่ โซนร้อนรุนแรงนะคะนากรีได้ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนกลางซึ่งพายุนี้นะคะเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงใต้อย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ซึ่งพายุนี้ค่ะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะนี้นะคะ ขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าบางแห่งนะคะแล้วก็มีลมแรงโดยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิก็จะลดลงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็ยังคงทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะคะมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร คุณผู้ชมคะมีประกาศจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีนะคะซึ่งก็มีกำหนดนะคะในการงดจ่ายกระแสไฟฟ้า แรงสูงเป็นการชั่วคราวนะคะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในขณะปฏิบัติงานนะคะซึ่งก็จะงดจ่ายกระแสไฟฟ้าบริเวณหมู่บ้านเขาแก้ว ทวินเฮาส์นะคะในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีรวมไปถึงบ้านพักอาศัยร้านค้าและศูนย์บริการที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวทั้งหมดนะคะในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านะคะจนถึง สี่โมงเย็นและบริเวณบ้านตะเคียนทองซอย สิบสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะรวมไปถึงบ้านพักอาศัยร้านค้าและศูนย์บริการที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดค่ะในวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นเช่นเดียวกันนะคะจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของ My News แล้วนะคะดิฉันและทีมข่าวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
การจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าของ พี อี เอ กระทรวงมหาดไทย โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ มีแผนการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมที่พาดอยู่บนเสาไฟฟ้า โดยได้ประชุมร่วมกับ กสทช และผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสาร เพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสาร เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สำนักงานใหญ่ พี อี เอ พี อี เอ มีแผนการดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสาร ครอบคลุมทุกพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ จำนวน สี่พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เส้นทาง คิดเป็นระยะทาง เก้าพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยมีเป้าหมายการจัดระเบียบสายสื่อสารในครั้งนี้คือ นำสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งาน หรือสายตาย ลงจากเสาไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในกลางปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม โดยจะดำเนินการ Kick Off เริ่มรื้อถอนสายที่ไม่ได้ใช้งานหรือสายตายออกพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ โดยมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง พี อี เอ กำหนดเส้นทาง วันเวลาที่จะดำเนินการ แจ้งให้ผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารทราบ สอง ผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารทุกราย ดำเนินการสำรวจ พร้อมติดเทปแสดงสัญลักษณ์ marking สายสื่อสารที่มีการใช้งาน สาม พี อี เอ สำรวจจำนวนสายสื่อสารคงเหลือ เพื่อเข้าดำเนินการรื้อถอนที่ไม่ได้ใช้งาน หรือสายตายทั้งหมดลงจากเสาไฟฟ้า โดยมีหน่วยงานฝ่ายปกครองในพื้นที่ร่วมเป็นสักขีพยาน และผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารมารับสายที่ถูกรื้อถอนลงกลับไป สี่ พี อี เอ ดำเนินการจัดระเบียบ โดยนำสายสื่อสารคงเหลือที่ยังคงใช้งานขึ้นคอนสื่อสารตามช่องที่กำหนดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อไป ทั้งนี้ พี อี เอ จะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการ โดยคิดค่าใช้จ่ายกับผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารตามสัดส่วนของจำนวนสายสื่อสาร โดยการดำเนินการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพ ความมั่นคง ปลอดภัยของระบบไฟฟ้า สร้างภูมิทัศน์ที่สวยงาม ส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ และเอื้อต่อการท่องเที่ยวภายในประเทศ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในการสัญจรใช้รถใช้ถนนอีกด้วย ทั้งนี้ พี อี เอ จะดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารแล้วเสร็จทั้งหมดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย
ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่น ๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ ๆ ก็ Touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ
และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน พี อี เอ Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ พี อี เอ Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ